สวัสดียามเช้านะเจ้ามาอัปเดตผักของเราเนาะ โอ้ถั่วฝักยาวออกแล้วค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวจะเก็บไปกินกับน้ำพริกไอ้ตัวด้วงเนาะ เออ เห็นไหม พ่อยังไม่ได้ลงมาเก็บนะคะ เดี๋ยวอันจะเก็บไปเลยเนาะ ค่ะอยู่ตรงนี้ แต่ถั่วฝักยาวที่ส่วนใหญ่มันออกเป็นคู่ๆนะคะเพื่อนๆ เห็นไหม นี้อยู่ประมาณสี่สิบห้าวันเนาะ ปลูกกันยังได้กินอันนั้นนะเจ้า นี่บะถั่วฝักยาวเนาะ นะคะค้างเก่าก็เรากินเป็นเดือนๆเลยเนาะ บะถั่วปลอดสารพิษนะเจ้า ส่วนตรงค้างเก่าก็ ออกแล้วนะคะ ก็คือเราจะปอกกันไอปอกกันมา <laughs> เราจะปลูกกันต่อเนื่องนะเจ้า ก็คือชุดเก่าแบบตายชุดใหม่ก็ต้องขึ้นแทนนะเจ้า อันนี้ก็ได้อยู่ประมาณสักสิบห้าวันได้ยังเพื่อนๆ ถึงหรือยังเอ่ย หรือว่าเลยแล้ว <laughs> จำไม่ได้นะคะ จำวันไม่ได้ค่ะ ถั่วจะออกผลผลิตประมาณ สามสิบวันถึงสี่สิบวันก็ได้เก็บผลผลิตแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นต้นอ่อนถั่วนะเจ้า โตเร็วนะเจ้าถั่วนะเจ้า ถ้าเป็นออกแล้วเนาะ ขึ้นพอขึ้นค้างแล้วก็จะออกหน่วยละ เดี๋ยวเราไปดูทางปูนกันนะเจ้า ส่วนบวบนี่ก็ยังอยู่นะเจ้า ยังปลายเครือไม่ปลายเครือสักทีนะเจ้า อ่ามาแพนกล้องไปดูฝั่งโน้นกันนะเจ้า อันโน้นนะค้างบวบพ่อทำใหญ่โตมโหฬารเลยนะเจ้า อ่าผักไม้ไส้เครือเขาก็เริ่มขึ้นแล้วเนาะ อันนี้มาอัปเดตนะ ปลูกผักพื้นบ้านนะเจ้า ปลูกผักสวนครัวเขานี่แหละเจ้า ปลูกอะไรยังได้กินอันนั้นเนาะ อ่า อันนี้ก็ออกเลยเจ้า ออกสวยด้วย ตรงนี้เป็นบวบนะเจ้า บวบเหลี่ยมบวบยาวเนาะ อ่า ทั้งปุ้นเฮายังบ่ดึงเถาทิ้ง เพราะลูกอ่อนก็ยังเยอะอยู่นะเจ้า ยังได้กินให้เรื่อยๆนะ ปลายเครือที่ไม่ปลายเครือสักทีนะเจ้า อันนี้เป็นบวบนะเจ้า บวบเหลี่ยมเนาะ พ่อทำค้างให้อย่างดีเลยค่ะ ค้างแบบคำค้างแบบถาวรไปเลยนะเจ้า ใช้เสาเนาะ เสาเก่า เสาไม้ซักนะเจ้า ขอโทษ <laughs> เป็นหวัดนะคะ อันนี้ก็เป็นผักกาดเนาะ แล้วก็หอมบัวหอมแดงเฮาเนอะเจ้า ผักกาดผักป้อมนะเจ้า อ่า ผักชีอะผักชีไทยอะเจ้า อันนี้ค่ะ ส่วนไอ้กอน้อยๆที่เป็นหย่อมๆนี่เป็นห้องอย่าผักขี้หูดนะเจ้า อ่า ลูกมันก็เดี๋ยวออกมาเป็นฝักเป็นฝักนะเจ้า อันนี้ก็เก็บไปกินได้แล้วเนาะ เก็บไปใส่แกงได้แล้ว หอมบัวนะจ๊ะกับผักชีไฟผักชีไทย <laughs> ไม่ใช่ผักชีฝรั่ง น้ำค้างยอดหญ้าค่ะเพื่อนๆดูสิคือเช้าอากาศอยู่ที่ประมาณสิบหกองศานะคะหนาวไหมหนาวนะคะสำหรับอันนะที่บ้านเขาอาจจะชินกันได้อันยังไม่ค่อยชินดีเท่าไหร่ เช้ามาก็จะเป็นหวัดทุกเช้าค่ะ อันเป็นโรคแพ้อากาศนะคะเป็นภูมิแพ้อากาศ อากาศเปลี่ยนก็ได้เรื่องอะค่ะอันนี้ก็สารพัดต้นกล้านะคะ คือปลูกรวมๆกันเนาะ อ่าถ้าอยู่ระหว่างช่องเป็นกอกออันนั้นก็จะเป็นผักขี้หูดเนาะพอหว่านลงไปก็จะมีผักสลัดเนาะ กะหล่ำปลีแล้วก็คะน้านะเจ้า แล้วก็มีเมล็ดผักชีด้วยมั้ง แล้วก็มีต้นพริกนะเจ้าพอเขาโตแล้วเราก็จะแยกลงแปลงนะเจ้า อันนี้คือฝั่งนี้นะเดี๋ยวไปดูฝั่งโน้นกันนะเจ้า เดี๋ยวอันพาไป อันนี้ก็ผักกาดของเรานะคะอัปเดต โตแล้วนะคะเดี๋ยวจะเอาไปเมื่อแรงจะเอาไปซ่านะ ซ่าผักกาดน้อยนะเจ้า ใส่ผักปู่ย่าตายายอันซื้อมานะคะ อันนี้ก็เป็นต้นกล้ามะเขือเทศนะคะเดี๋ยวค่อยแยกลงแปลงเนาะ ส่วนผักกาดลงแปลงเป็นบางส่วนนะคะอันปลูกกับพ่อ อ่าโตแล้วนะคะ ไม่อยู่ สามสี่ วันผักโตหมดแล้ว อันนี้เป็นในส่วนของกวางตุ้งนะคะ แปลงนี้เป็นกวางตุ้งนะ แปลงนี้ก็เป็นกวางตุ้งนะเจ้าหรือว่าผักกาดจ้อนนะเจ้า ส่วนแปลงโน้นเป็นผักโบราณนะคะ อ่าเป็นผักกาดพันธุ์พื้นเมืองนะคะผักกาดเขียวโบราณนะคะ ส่วนแปลงนี้เป็นกระเทียมนะคะจริงๆแล้วออกแล้วค่ะเพื่อนๆสังเกตได้ไหม เห็นไหม เขียวๆน้อยๆนะคะออกแล้วเนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ยคือต้นกระเทียมเนาะ เนี่ยออกแล้วนะคะ เพิ่งปลูกได้สี่ห้าวันเองค่ะเพื่อนๆแต่ก็คือออกแล้วนะคะแต่มันอาจยังไม่สูงเนาะเห็นไหมสังเกตได้นะคะ อันนี้เป็นผักกาดเขียวพันธุ์พื้นเมืองเนาะ อันนี้ก็ต้นกล้าที่หลงเหลือนะคะอันนี้เรามาใจแล้วเราก็ อาถอนไป ไปซ่าเลย <laughs> ไปทำอาหารได้นะเจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้ตัวอี้นะเจ้าเจอกันคลิปหน้าเนาะมาอัปเดตผักพื้นบ้านเราให้ดูนะเจ้าปลูกอะไรยังกินอันนั้นเนาะ เจอกันคลิปหน้าเจ้าสวัสดีเจ้า